หลายคนอยากเห็นนะคะ สภาพตู้เย็นของดิฉันจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้จะเปิดให้ดูกันเลย นี่ไม่มีอะไรเลยค่ะคุณน้า ท้ายสัปดาห์ก็คงไม่มีอะไรเหลือแล้วค่ะคุณน้าหนีไปช้อปปิ้งมาแล้ว แล้ววันนี้น้องหญิงก็จะมาแชร์เทคนิคการเก็บผักผลไม้ และก็เนื้อสัตว์เข้าตู้เย็นกันค่ะ เชื่อว่าแม่บ้านญี่ปุ่นเป็นกันทุกบ้านนะคะ
ค่ะ
แรปนี่ต้องมีเลยติดบ้านห้ามขาดส่วนของแอปเปิลนะคะ
ใน
น้องหญิงก็ใช้KREWRAPนะคะ พัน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 น้องแบบนี้นะคะ น้องก็จะได้อยู่ได้นานขึ้นแอปเปิลญี่ปุ่นก็จะเปลือยกายผักผลไม้มาแบบนี้เลยเธอ
ซุป
เราก็ต้องเอามา wrap เพื่อเก็บให้ได้นานขึ้นนะคะ หลายคนอาจจะกังวลนะคะว่าเห็นน้องหญิงห่อผักผลไม้แบบนี้กลัวมันจะช้ำไหมน้องไม่มีโอกาสได้ช้ำหรอกค่ะ
ค่ะ
<laughs> น้องหมดก่อนค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นมันก็ยาวใหญ่มากเลยนะคะคุณนะเข้าตู้เย็นไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องมาหั่นท่อนน้องแบบนี้นะคะ แบ่งไว้แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นกันของน่องไก่นะคะ
ส่วน
ซื้อมาแพ็คใหญ่แล้วก็จะแบ่งทานเป็นรอบๆนะคะ ก็ทำให้มันพอดีทาน และนี่ก็เป็นเทคนิคการเก็บรักษาความสดของวัตถุดิบของน้องหญิงเองค่ะทำแบบนี้รักษาความสดหมดกลิ่นกวนใจแน่นอนคุณแม่แม่คนไหนสนใจKREWRAPเดี๋ยวน้องหญิงจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ
และ ค่ะ แม่